มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างนะครับ มาดูตำแหน่งจุดอ่อนของคุณนะครับ ตำแหน่งเป็นอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นเป็นไพ่ สุพรรณมัจฉานะครับนางสุพรรณมัจฉาในไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ คือเป็นความรู้สึกของตัวคุณนะมันอ่อนไหวง่ายอ่ะบางทีมันทุกเรื่องเก่าๆเดิมๆก็เก็บมาคิดเก็บมาเศร้านะ คุณนำสิ่งดีคุณออกมาดีกว่านะเพราะว่าในส่วนที่เป็นข้อดีของคุณนะตัวตนตัวคุณเนี่ยคุณมองด้วยแง่ดีนะแต่บางทีมันมองมองโลกสวยเกินไปเออต้องระวังเหมือนกันนะเออบางทีโลกสวยเกินไปมันกลับมาทุกข์อีกกลับมาไม่สบายใจอีกสิ่งที่คิดสิ่งที่คาดหวังมันเป็นการพร่ำเพ้อพรรณนาเป็นความคิดมากลับมาเศร้าอีกกลับมาไม่สบายใจอีกมันเยอะจนเกินไปความความเป็นพระศุกร์เนี่ยคือมันมันติดสุขอะเออแล้วไพ่ขึ้นเป็นเออนางสุวรรณมัจฉาอีกก็โอ้โหมันก็มีแต่ความคิดมีแต่ความพร่ำเพ้ออย่างเดียวอะมันกลับกลายเป็นกุดไม่ได้ทำอะไรเลยมันก็กลับกลายเป็นอยู่เฉยๆนิ่งๆอยู่กับความคิดนะโอ้ในความคิดของเราคุณนี้รวยมากๆเลยนะแต่ความรักดีมากๆเลยนะโอ้มีคนนู้นคนนี้เข้ามามันอยู่แค่ในมโนอย่างเดียวต้องระวังเหมือนกันนะครับเอาดูซิว่าตำแหน่งอุปสรรคเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นผลประโยชน์นะครับ อืมมันเป็นเรื่องของการที่คุณต้อง อยู่กับความเป็นจริงนะอุปสรรคมาจากการตัดสินใจของตัวคุณเหมือนกันอย่ามองแต่เรื่องของผลประโยชน์ว่าใครจะให้อะไรกับคุณนะอย่ามองอย่างนั้นอย่างเดียวไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้เวลาคุณไปปฏิสัมพันธ์กับใครคนอื่นเขามองออกนะว่าคุณมาหาผลประโยชน์กับเขาคุณมาสร้างความกดดันให้กับเขาคุณมาไม่ได้มาแบบว่าเป็นมิตรเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออมันทำให้คนเข้าใจผิดได้ต้องระวังให้ดีการวางตัวคนรอบข้างเพราะเป็นอุปสรรคทำให้เวลาทำอะไรก็ตามมันเหมือน จริงๆแล้วที่คุณอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นอืมก็จะไม่คิดว่าเออเขาจะคิดแบบนั้นแต่เป็นสิ่งที่ระวังคนอื่นมองมากกว่าเวลาเข้าหาใครทำอย่างไรก็ เข้าหาด้วยรอยยิ้มนะเข้าหาด้วยการ ถามไถ่ไม่ใช่ว่าเขาถามปุ๊บอ่ะได้เท่าไหร่นะเสียเงินเท่าไหร่เออถามแต่เรื่องเงินอย่างเดียวมันก็ไม่ค่อยดีนักก็ต้องระวังเรื่องปากเหมือนกันนะครับเอามาซิว่าไพ่สิทธิกระยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับที่แนวทางสองข้อพันไพ่สิทธิกระยะนะครับ หนึ่งไพ่ขึ้นเป็นพระเสาร์นะโหพระเสาร์นี่ก็เป็นเรื่องของ ความเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะในเรื่องของการคิดจะตัดสินใจอะไรก็ตามเนี่ยนะครูบาอาจารย์บอกว่าจงอดทนเข้าไว้นะปัญหาทุกๆปัญหาย่อมแก้ได้ย่อมผ่านไปได้ เพียงแค่คุณต้องตั้งมั่นต้องตั้งใจ แล้วก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริงนะเพราะทุกๆอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการที่ คุณมองโลกในแง่ดีและคุณจะผ่าน ทุกสรรพสิ่งนะเรื่องสิ่งต่างๆที่คิดไว้ก็ย่อมสำเร็จดังตามตั้งใจนะครับ สองไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณ นะแนะนำเลยนะแนะนำแนะนำเลยนะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่วัดจุฬามณีก็ได้นะที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคุณสามารถจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณให้ท่านบันดาลทรัพย์บันดาลโชคลาภบันดาลการเงินนะบันดาลการงานบันดาลสิ่งที่คุณปรารถนาบันดาลความรักทุกๆสิ่งทุกอย่างนะที่คุณทุกข์ใจไม่สบายใจหรือปรารถนาสิ่งไหนเนี่ยท่านจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวคุณเนี่ยให้คุณสำเร็จให้คุณ สมปรารถนาด้วยเช่นกันนะครับมาดูไพ่บุญญาปฏิหารซิจะมูอะไรเพิ่มอีกไหมดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญนะแต่เกี่ยวกับการศึกษานะเออทำให้สิ่งที่คุณศึกษาทำให้คุณเอ่อ อยากจะให้สำเร็จนะยิ่งสำเร็จได้ไวขึ้นนะการทำบุญการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากให้ความรู้กับคนนะช่วยเหลือเด็กเอ่อนะการศึกษาเด็กไม่ว่าจะเป็น วัยไหนก็ตามนะมันเป็นสิ่งที่เสริมนะเสริมในเรื่องดวงตัวคุณในเดือนนี้เรามาถึงการที่คุณเดินจงกรมสร้างสตินะการเดินจงกรมคนบางคนอาจจะมองว่าอ่ะเดินเดินไปแต่เดินด้วยสติอ่ารู้ทุกย่างก้าวทำอ่ะรู้ย่างก้าวแล้วยังไงมันช่วยอะไรได้ทำให้คุณเข้าใจนะว่าเออทุกวันนี้คุณเครียดนะพร่ำเพ้อพรรณนาไปซะเยอะเลย <laughs> คิดไปซะมากนะเพิ่มเริ่มเห็นตัวเองแล้วเออฉันมาอยู่ในความคิดนี้ได้ไงเนี่ยนะมีสติมากยิ่งขึ้นมันยิ่งทำให้อะไรคุณไปโฟกัสปัจจุบันได้มากขึ้นเออปัญหามันเกิดอะไรขึ้นบ้างโอเคแก้ไขอย่างไรจะได้ไม่ติดอยู่กับห้วงความคิดจนเกินไปและก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าเลขมงคลที่จะเสริม ตำแหน่งวาสนานะครับเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเลขหนึ่งนะครับ ไพ่ขึ้นเลขสองนะครับเลขหนึ่งเสริมในเรื่องของความเข้มแข็งทางจิตใจนะเลขสองเสริมในเรื่องของเสน่ห์นะคือในโชคที่มานะตรงช่วงนี้มันคือการเดินทางนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยคุณมีเลขหนึ่งเลขสองเนี่ยคุณปลอดภัยนะไม่ว่าไปไหนก็ตามมีแต่คนเมตตามีแต่คนช่วยเหลือสนับสนุนตัวคุณได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนั้นเนี่ยคุณสามารถจะ นำเลขหนึ่งเลขสองเนี่ยทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะครับจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็จะเป็นการหนุนดวงนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยเช่นกันแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่อุปสรรคนะครับไพ่ขึ้นเป็นอำนาจไพ่ขึ้นเป็นราชสีห์เลยนะครับมันคือความเด็ดเดี่ยวอ่าเป็นความเป็นตัวตนตัวคุณที่บางครั้ง เด็ดความเด็ดเดี่ยวเนี่ยมันทำให้รู้สึก โดดเดี่ยว <laughs> อุปสรรคมาจากใจตัวคุณนะมันเป็นความคิดของตัวคุณด้วยบางครั้งสิ่งที่คุณตัดสินใจนะมันมันเป็นสิ่งที่ ไม่จำเป็นต้องเกิดก็ได้นะบางทีคุณคิดว่าเออในเรื่องอดีตนะคุณเจอความรักมาแบบนี้และคุณคิดว่า มันไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะเพราะคุณเจอแบบนี้มาไม่มีใครที่จะรักคุณได้แบบนี้หรอกไม่มีใครที่จะทดแทนคนนั้นคนนี้ได้นะอย่าคิดแบบนั้นจนเกินไปเพราะสิ่งนี้จะเป็นอุปสรรคทำให้เมื่อเวลามีคนเข้ามาทำให้คุณตัดสิทธิ์คนนั้นออกไปเลยคุณไม่สนใจคนนี้ไปเลยเนี่ยเพราะตรรกะความคิดเนี่ยไปขึ้นทั้งคิงทั้ง ราชสีห์เนี่ยก็เป็นพลังงานของความคิดของตัวคุณที่มันไม่สามารถที่จะ พบรักไม่สามารถที่จะมองใครได้อย่าปิดกั้นตัวเองนะครับรู้สึกว่าไพ่สิทธิกริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับชี้แนะแนวทางสองข้อพันไพ่สิทธิกริยะนะครับ หนึ่งไพ่ขึ้นเป็นชาปนกิจค่อนข้างน่ากลัวนะแต่ไพ่ขึ้นใบนี้บ่งบอกถึงอะไร ให้คุณปล่อยวางนะครูบาอาจารย์บอกให้คุณจงปล่อยวางทุกสิ่งอย่างมันไม่ใช่จุดจบแต่มันคือการเริ่มต้นนะจุดจบมันจบไปแล้วจบในเรื่องอดีตไปแล้วคุณอยู่กับปัจจุบันก้าวข้ามนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปและออกจากความทุกข์เดิมๆนะปลดเปลื้องสิ่งที่มันเหนี่ยวรั้งผูกคอคุณเอาไว้ผูกใจคุณเอาไว้นะลาจากสิ่งเก่าๆเดิมมานะแล้วก็เริ่มต้นรักดีๆรักใหม่ๆมากยิ่งขึ้นแล้วคุณจะพบรักที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ สองไพ่ขึ้นเป็นอินคู่เนี่ยนะไพ่ขึ้นเป็นคู่ด้วยไพ่ขึ้นเมื่อกี้ไพ่ขึ้นแนะนำขึ้นเป็น The Lover ด้วยนะครับแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆที่คุณรู้สึกนะเนี่ยไพ่ขึ้น The Lover เอามาให้ดูด้วยนี่ครับเมื่อกี้ไพ่แนะนำขึ้น The Lover ด้วยนี่เป็นอินคู่ด้วยดังนั้นโอกาสความรักมีเข้ามาอยู่แล้วนะครับในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของหัวใจนะในเรื่องของสิ่งที่เป็นเนี่ยครูบาอาจารย์จึงบอกว่า ให้คุณอย่าไปยึดติดยึดมั่นกับความรักเก่าจง มุ่งไปสู่ความรักใหม่ๆสิ่งต่างๆที่เริ่มดีขึ้นก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์กับสิ่งเก่าๆเดิมๆจงมั่นใจนะจงมั่นใจในสิ่งที่เป็นและอย่าให้เอาอดีตมาทำร้ายจิตใจตัวคุณก็เพียงพอนะครับอ่ะมาดูซิว่า ไพ่บุญญาปฏิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นในห้องช่วงนี้นะครับให้เราเสริมดวงนะด้วยการหนึ่งคือถือศีลแปดนะครับสองคือทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะไม่ว่าจะเป็นถวายปัจจัยค่าน้ำวัดวาอารามต่างๆหรือว่าถวายน้ำปานะนะให้กับพระภิกษุสงฆ์ก็ดีหรือว่าเป็นหิ้งพระก็ดีเป็นเทพเทวาก็ดีนะแต่ที่สำคัญสุดคือนี่แหละถือศีลแปดการถือศีลอุโบสถนะการที่คุณเองเนี่ยเข้าวัดเข้าวาไปปฏิบัติธรรมหรือทำกับบ้านก็ได้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเข้าวัดเข้าวาดีกว่าสามวันเจ็ดวันเก้าวันเนี่ยจะดีมากนะทำให้ จิตใจตัวคุณดีขึ้นอันดับหนึ่งนะอันดับสองคือ ทำให้ตัวคุณเป็นพลังงานที่ดึงดูดความรักได้มากขึ้นสามคือทำให้คุณปล่อยวางเรื่องเก่าๆเดิมได้และพร้อมที่จะเริ่มต้นรักดีๆได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูเลขมงคลดีกว่านะเลขมงคลที่จะเสริมความรักคนโสดเป็นเลขอะไร ให้คือเลขเจ็ดขจัดปัญหานะ เลขเก้าก้าวหน้าในเรื่องของความรักแล้วเนี่ยให้คุณนำเลขเจ็ดเลขเก้านะครับทำเป็นไวเปอร์หรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อจะหนุนดวงความรักของคุณได้ดียิ่งขึ้นแล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ มาดูไพ่อุปสรรคนะครับในอุปสรรคไพ่ขึ้นในเรื่องของเหนี่ยวรั้งนะนี่แหละโอ้ชัดเจนมากเลยนะบอกว่าไพ่ขึ้นในเรื่องของเหนี่ยวรั้งเนี่ยคือ มันเหนี่ยวรั้งอะไรหลักเก่านั่นแหละนะครับมันยังติดอะไรบางอย่างอยู่มันเป็นความรู้สึกผิดก็ดีเป็นความรู้สึกไม่ชอบก็ดีเป็นเรื่องของสิ่งที่มันเคยเกิดปัญหาก็ดีอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นอะไรจากใจตัวคุณเนี่ยคุณเกาะเองนะเขาไม่ได้เกาะคุณเลยนะดังนั้นเนี่ยณตอนนี้มันเป็นเรื่องของใจมากกว่าที่เรายังตัดสินใจไม่ถูกตัดสินใจไม่ขาดไม่ว่าจะกลับไปไม่กลับไปอ่ะแต่มันอยู่ที่ใจตัวคุณตรงนั้นเลยนะเมื่อคุณปล่อยใจปลดล็อกจิตใจได้สิ่งนี้มันจะไม่เป็นการที่มันมันเหนี่ยวรั้งจิตใจตัวคุณนะครับแล้วก็อย่าเอาเรื่องเก่าๆเดิมๆมาคิดซ้ำคิดซากนะคิดวนคิดเวียนจนเกินไปเปิดใจเยอะๆนะไม่ว่าตัดสินใจอะไรก็ตามถ้าหากตัดสินใจด้วยสติเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ เลือกได้ถูกตัดสินใจได้ถูกมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูซิว่าเราไพ่สิทธิกริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับชี้แนะแนวทางสองข้อพันไพ่สิทธิกริยะนะครับ หนึ่งไพ่ขึ้นเป็นหมอชีวกโกงมรพัฒน์นะครับไพ่ที่บ่งบอกไปถึงเรื่องของการรักษาเยียวยานะเนี่ยคือเพราะหมอชีวกโกมารภัจนี่คือเป็น หมอนะเออเป็นแพทย์ของพุทธเจ้านะแต่ว่าบ่งบอกเนี่ยบ่งบอกอะไรบอกคุณเยียวยารักษาใจตัวเองนะคือครูบาอาจารย์บ่งบอกว่าให้ดูแลจิตใจตัวคุณจงดูแลจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นนะทุกๆสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะด้วย คุณทำจิตใจให้เข้มแข็งนะแล้วก็เนี่ยคุณมีความโดดเด่นมีความเก่งในการมองโลกในแง่ดีอยู่แล้วนะคุณเก่งแล้วก็ทำต่อไปแล้วก็สิ่งต่างๆที่คุณแบกรับสิ่งต่างๆที่คุณทุกข์เนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ สองไปขึ้นเป็นปีฉลูนะครับอืมเนี่ยอย่างที่บอกว่าในเรื่องของพลังงานจิตใจตัวคุณเนี่ยมันเจออะไรอย่างปีฉลูเห็นไหมคืออดทนนะอดกั้นหนักเบาเอาสู้ทุกอย่างแล้วก็ เมื่อเราอดทนไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นตามกาลเวลานะจิตใจดีขึ้นแล้วก็มันมีผลต่อการตัดสินใจมีผลต่อการ ให้ความรู้สึกตัวคุณเนี่ยค่อยๆดีขึ้นนะทุกๆอย่างมันก็เป็นเรื่องของจิตใจทั้งนั้นเลยนะอืมมาดูซิว่า ไพ่บุญญาภิธานว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นการทำบุญนะเออทำบุญกับคนพิการแล้วก็นี่แหละกตัญญูต่อบิดามารดาคือพ่อแม่ของตัวคุณนี่แหละนะบางครั้ง การที่คุณเข้าไปหาพ่อแม่นะเออบางคนก็ไม่ค่อยได้ไปบางคนก็ไม่ค่อยได้โทรบางคนก็ห่างๆเข้าไปหาหน่อยนะครับอย่างน้อยก็ให้ท่านอวยพรอย่างน้อยเข้าไปหาท่านมีความสุขสิ่งนี้เหมือนเราแทบไม่ต้องทำอะไรเยอะนะแค่กลับไปหาท่านให้กำลังใจท่านคุยกับท่านหรือบางคนสามารถปรับทุกข์กับพ่อแม่ได้ก็ยิ่งดีนั่นแหละคำปรึกษาจากพ่อแม่ด้วยรวมไปถึงได้รับพรด้วยทำให้คุณสมหวังกับความรักมากยิ่งขึ้นแล้วก็สิ่งที่คุณทุกข์คุณไม่สบายใจก็จะสบายใจมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่เตือนนะครับดูที่ไพ่อุปสรรคว่าอย่างไรไพ่ขึ้น จักรวาลนะอุปสรรคมาจากอะไรเห็นไหมถ้ามองใกล้มองใกล้ ไม่ได้มองนะเออไม่ใช้ตานะ บางครั้งบางสิ่งบางอย่างเนี่ย คุณอยากจะให้ความรักดีขึ้นอ่ะคุณต้องเปิดตาก่อนนะคือโลกใบนี้มันกว้าง กว้างใหญ่ไพศาลมากๆมีอีกหลายสิ่งอย่างที่คุณยังไม่รู้ ก็เหมือนกันในเรื่องความรักเนี่ยก็มีอีกหลายสิ่งอย่างที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับเขาเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่าจงตัดสินนะอย่าตัดสินว่าสิ่งที่ รู้ณตอนนี้ไม่ใช่สิ่งที่เป็นเป็นตัวเขาเลยเขามีหลายสิ่งอย่างที่อยากให้คุณได้รู้เขามีสิ่งอย่างที่คุณต้องรู้สำหรับเขานั้นต้องเปิดตาเปิดตาเยอะไม่งั้นสิ่งที่คุณรู้เท่านี้มันมีโอกาสเป็นอุปสรรคในเรื่องความรักได้ด้วยนะครับอ่ะมาดูซิว่า ไพ่สิทธิกริยะนะครับจะบอกอะไรคุณบ้างนะครับเพราะบารมีครูบาอาจารย์นะครับชี้แนะแนวทางสองข้อผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นฤาษีนกเข็ดนะครับไพ่ขึ้นมอมเมานะอืมไพ่ขึ้นในเรื่องของพลังงานที่เป็นเรื่องของ การที่เนี่ยไพ่ขึ้นเกี่ยวกับแบบสุราไพ่ขึ้นเกี่ยวกับอบายมุขนะคือครูบาอาจารย์กำลังย้ำเตือนนะคือถ้าคุณเป็นสายปาร์ตี้นะเออเป็นสายปาร์ตี้เป็นสายไปเที่ยวนะตามผับตามบาร์ ก็ควรลดละเลิกด้วยนะจงอย่าที่จะไปเกี่ยวกับอบายมุขนะเออจงอย่าที่จะ ผิดศีลต้องอยู่ในศีลในธรรมนะครับไม่งั้นเนี่ยเรื่องความรักมันก็ แย่ลงนะเป็นเรื่องสิ่งที่มันเป็นของคู่กันเหมือนกันนะเรื่องของศีลเรื่องของการกระทำนะครับรวมไปถึงทำให้คุณเจอแต่คนไม่ดีได้ด้วยนะเออเจอแต่คนที่ชักนำในทางไม่ดีแล้วก็ทำให้มุมมองเนี่ยมันก็มีโอกาสเหมือนกันที่คนที่คุณคุยด้วยเนี่ยไม่ชอบไม่ชอบสิ่งนี้เออไม่ชอบเรื่องของอบายมุขไม่ชอบเรื่องเหล้าไม่ชอบเรื่องบุหรี่ไม่ชอบเรื่องเอ่อการ ทำสิ่งต่างๆหรืออยู่ในวงอโคจรต่างๆก็ต้องระวังเหมือนกันมันก็มีโอกาสเหมือนกันนะต้องถามตั้งใจต้องเช็คให้ดีเหมือนกันถ้าคุณทำลงไปแล้วถ้าเขาไม่ชอบขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันยิ่งแยกไปเรื่อยๆเออต้องรู้ดีเหมือนกันอ่ะต่อมา สองไพ่ขึ้น ท้าวเวสสุวรรณเทพนะความยุติธรรมนะครับไพ่ขึ้น ก็เป็นคล้ายๆกับเรื่องของศีลนะจงอยู่ในศีลนี่แหละแล้วก็การที่คุณรักษาในเรื่องของคุณงามความดีรักษากฎระเบียบอ่าเหมือนเป็นการที่คุณเองเนี่ยอยากที่จะทำร้ายจิตใจตัวคนอื่นนะคิดดีกับคนอื่นเนี่ยมองในแง่ดีตัวคุณเป็นทุนเดิมแบบนี้ดีแล้วนะครับแล้วก็มันนำมาสู่เรื่องของความชอบมันมาสู่ในเรื่องของความสุขมันมาสู่ในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องความรักคุณที่จะ ได้รับความชัดเจนมากขึ้นนะครับอ่ะมาดูซิในเรื่องของไพ่บุญญาภิหารว่าอย่างไรบ้างนะครับจะมูอย่างไรเพิ่มเติมดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญถวายผ้าไตรจีวรนะครับก็สำคัญนะในเรื่องการถวายทำบุญผ้าไตรจีวรเนี่ยเป็นการที่คุณนำ เขาเรียกว่าถ้าพูดภาษาคนทั่วไปคือเสื้อผ้าเออเป็นผ้าไตรจีวรนะรองเท้าหรือว่า อัฐบริขารต่างๆในเรื่องของ สิ่งที่จำเป็นนะสิ่งจำเป็นต่อพระภิกษุสงฆ์เนี่ยทำให้พระมี เสื้อผ้าสวมใส่นะพูดง่ายๆเออพระมีพระไตรจีวรที่จะ พร้อมที่จะไปปฏิบัติธรรมพร้อมที่จะไปศึกษาเรียนรู้ธรรมะทำให้สิ่งนี้ไม่ว่าคุณจะอธิษฐานอะไรก็ตามไม่ว่าคุณจะปรารถนาอะไรก็ตามเนี่ยสำเร็จได้เร็วสำเร็จได้ง่ายรวมไปถึงเมื่อทำแล้วกรวดน้ำด้วยให้ใครบ้างให้ตัวคุณเองก่อนเลยนะครับเจ้ากรรมนายเวรเทพเทวานะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์นะเขาอธิษฐานต่อเลยก็ได้ว่าขอให้ความรักเป็นอย่างนั้นขอให้ความรักแบบนี้ขอให้ความรักชัดเจนนะก็จะทำให้เกิดความชัดเจนความสมหวังมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าเราไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างนะครับ ไพ่อุปสรรค ไพ่ขึ้นเป็นตลบตะแลงโหลิ้นสองแฉกน่ากลัวมากนะครับคือมันเป็นเรื่องการพูดความจริงเนี่ยแล้วก็ยอมรับเป็นจริงด้วยนะคือทุกอย่างมันสำคัญที่คำพูดนะบางทีพูดด้วยอารมณ์นะพูดด้วยใจที่คุณไม่ตั้งใจแต่ว่าบางครั้งมันเป็นเพราะเรื่องของอารมณ์ส่วนตัวเป็นเพราะเรื่องของความรู้สึกและสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันก็ต้องระวังเรื่องคำพูดนั่นแหละนะหากพูดสิ่งที่ดีพูดสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกดีๆอย่างเช่น มี อ่าอยากมีเรื่องจะปรึกษานะเออเป็นยังไงบ้างเออแล้วก็อยากจะคุยกันไม่ใช่ใช้อารมณ์ฉุนเฉียวพูดจา แบบว่าร้ายทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้นะเออเราก็ต้องพูดแบบซอฟต์ๆหน่อยมันจะทำให้ในเรื่องของความรู้สึกของเขาและคุณเนี่ยมันก็ค่อยดีขึ้นนะเรื่องต่างๆก็ได้ไม่เกิดปัญหาด้วยเช่นกันนะครับอ่ะมาดูซิในเรื่องของ ไพ่สิทธิกริยะนะครับจะบอกอะไรคุณนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับชี้แนะแนวทางสองข้อเป็นไพ่สิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นชูชกนะในไพ่การร้องขอ <laughs> คือไพ่ขึ้นครูบาอาจารย์เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการที่บางทีคุณอยากจะได้อะไรมามันร้องขอเออครูบาอาจารย์บอกว่าอย่าขอเยอะเอออย่าไปเซาซีเขาเยอะเออแบบอยากได้นู่นอยากนี้อยากได้นั่นนะเจรจาต่อรองทำไมอย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้ดีไหมอะไรแบบเนี้ยคือจงอยากคิดเยอะจนเกินไปมีอะไรก็ดูความต้องการความต้องการของเขาความต้องการของคุณให้มันตรงกันนะความรักมันจะได้ไม่แตกไม่แยกนะครับอ่ะสามไอ้สอง <laughs> สองไพ่ขึ้นในเรื่องพระพุทธนะคำพูดอีกแล้วไพ่ขึ้นเป็นคำพูดนะเดี๋ยวคำพูดสำคัญมากๆการสื่อสารการพูดคุยนะหนึ่งคืออย่าพูดด้วยอารมณ์นะอย่าพูดในสิ่งที่มันไม่ไม่คู่ไม่ควรนะชัก ในเรื่องอดีตขึ้นมาคือสองคือพูดในสิ่งที่ การมันเป็นการที่พูดแบบ โอเคเราทำไงกันต่อดีโอเคเราจะพัฒนากันยังไงดีพูดให้กำลังใจพูดถึงอนาคตพูดสิ่งที่ควรจะเป็นจะไปไม่ใช่พูดแต่เรื่องแนวรบอย่างเดียวนะครับก็ระวังให้ดีเรื่องคำพูดแล้วก็สามคือ ในเรื่องของความทุกข์บางอย่างหรือเรื่องบางเรื่องที่ไม่ควรเล่าก็อย่าเล่านะเอออย่าที่จะเอ่อเอาเรื่องลบๆไป ถมใส่เขาเยอะจนเกินไปบางทีบางคนบางคนมันรับไม่ไหวนะเออในเรื่องของความทุกข์จากที่บางคู่คุณอาจจะมีเรื่องทุกข์อยู่แล้วแล้วก็ทำให้มันทุกข์หนักกว่าเก่านะสุดท้ายมันก็ไม่ดียิ่งขึ้นนะครับก็ดูจังหวะในการพูดกันแล้วกันนะดูซิว่าแล้ว ไพ่บุญญาภินิหารนะครับจะบอกว่าอย่างไรบ้างจะมูเรื่องอะไรเพิ่มเติมในเรื่องของความรักไพ่ขึ้นในเรื่องการทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้านโอ้นะถ้าหากบ้านใครเนี่ยหิ้งพระแบบโอ้ฝุ่นเกาะและนะเกาะแล้วเกาะอีกโหหนาเตอะอะไรแบบนี้แล้วก็ต้องดูให้ดีปัดกวาดเช็ดถูให้เรียบร้อยนะเออแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระนะแล้วก็ไพ่ขึ้นอีกหนึ่งอย่างคืออาบน้ำมนต์นะไปเอาน้ำมนต์จากวัดวารามต่างๆวัดใกล้บ้านก็ได้ด้วยนะครับเอาน้ำมนต์นั้นมาทำอะไรมาอาบนะชำระล้างนะครับ ให้หมดทุกข์หมดโศกนะ หมดเคราะห์นะต่างๆหรือว่าใครที่รู้สึกว่าความรักมันไม่สดชื่นเลยรู้สึกช่วงนี้มันแบบตัวเองผีเข้าผีออกจังเลยนะเออมีแต่อารมณ์ต่างๆเนี่ยเอาเอาน้ำมนต์มาล้างหน่อยเออจะได้ดีขึ้นนะให้ความชุ่มชื่นให้ความเย็นใจนะทำให้คุณมีสติมากขึ้นในการ สร้างความรักให้ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูเลขมงคลดีกว่าเสริมคนมีคู่เลขอะไรดูสิ ไพ่ขึ้นเลขห้าโอ้เลขครูบาอาจารย์ไพ่ขึ้นเลขสี่อ่ะคำพูดโอ้ตรงเป๊ะนะเออพระพุทธคือเลขสี่นะนะคำพูดกับจานั้น แล้วคำพูดจาเป็นยังไงคำพูดจาดีนะเรื่องของความสุขเรื่องของเหตุและผลดังนั้นเนี่ยให้คุณนำเลขห้าเลขสี่นะทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้จะใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็เป็นการเสริมดวงความรักคนเป็นคู่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ